ครับ สวัสดีครับหาความสุขให้เจอนะครับในแต่ละวันนะวันนี้เราจะมาทำ น้ำหมักนะครับไล่แมลงนะครับที่เป็นแมลงที่เรียกว่าแมงจีนูนนะครับหรือ ภาคกลางก็เรียกว่าแมงกุหลาบนะครับมีหนึ่งนะครับก็คือ ยาสูบนะครับ น้ำส้มนะครับอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีนะครับเราจะใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ เป็น น้ำหมักสูตรเร่งด่วนนะครับทำ แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับอ่า อันนี้คือน้ำ น้ำส้มนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ครึ่งหนึ่งนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีอ่า เหล้าขาวนะครับพอดีว่าจะใช้ขวดเล็กแต่มันมีมีขวดใหญ่ก็เลยใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ตามด้วยสุดท้ายนะครับก็คือ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่สูตรนี้ทำง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปไล่แมลงดูนะครับ หมักไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ พรุ่งนี้ นำไปใช้ได้เลยนะครับพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็นำไปใช้ ไล่แมลงได้นะครับง่ายๆนะครับ ง่ายๆได้ผลนะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับพรุ่งนี้ว่า เราจะเอาไป ฉีดพ่นนะครับว่าไล่ได้จริงหรือเปล่านะครับ